ประกันตัวแล้วภรรยาจอนนี่โพสต์ซึ้ง ข่าวใหญ่ที่กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยตลอดหลายวันที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้นกรณีจอนนี่มือปราบ หรือดาตบอยุทธพลศรีสมพงษ์อดีตตำรวจชื่อดังที่เคยมีภาพลักษณ์ฮีโร่ปราบผู้ร้ายบนโลกโซเชียล พร้อมภรรยาถูกจับกุมในคดีรุกป่า สร้างรีสอร์ทที่บ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานี คดีนี้มีรายละเอียดซับซ้อน ทั้งการบุกรุกพื้นที่ป่า การขอเลขที่บ้านและมิเตอร์น้ำไฟ รวมถึงการมีส่วนเกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบางราย ซึ่งถูกสังคมจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลได้มีคำสั่งอนุญาตให้ภรรยาของจอนนี่ คือนางสาวจิราพร สีบุระได้รับการประกันตัวชั่วคราว หลังถูกควบคุมตัวมาหลายวัน ข่าวนี้สร้างความสนใจอย่างมาก เพราะทันทีที่เธอกลับถึงบ้าน ก็ได้โพสต์ข้อความซึ้งผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ขอบคุณทุกกำลังใจที่หลั่งไหลมาตลอดช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในโพสต์ดังกล่าวเธอเปิดใจว่าการถูกจับกุมเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดฝันว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว เธอยอมรับว่ามีความผิดพลาดบางประการในขั้นตอนต่างๆ แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำร้ายชุมชน หรือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ จุดประสงค์หลักของการสร้างรีสอร์ทคือการพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สร้างงานและรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมวอนให้สังคมอย่าซ้ำเติมกันเกินไป บรรยากาศในโซเชียลหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปเต็มไปด้วยความหลากหลายค่ะ บางคนรู้สึกเห็นใจ เข้าใจความตั้งใจของเธอ และขอให้สู้ต่อ ขณะที่อีกหลายคนยังคงตั้งคำถามถึงข้อเท็จจริงของคดี ว่าการก่อสร้างบนพื้นที่ป่า แม้จะมีเจตนาดี แต่ก็ผิดกฎหมายหรือไม่ บางคอมเมนต์บอกว่าความตั้งใจดีไม่สามารถลบล้างการทำผิดได้ ในขณะที่อีกฝั่งก็เถียงว่าถ้ารื้อทุกอย่างชุมชนก็เสียโอกาส ความจริงคือคดีนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาล การได้รับการประกันตัวไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาพ้นผิด แต่เป็นเพียงการให้โอกาสต่อสู้คดีนอกเรือนจำ เพื่อให้สามารถเตรียมเอกสารและหลักฐานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในมุมมองของดิฉันนะคะ นี่ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ถูกกล่าวหา และสังคมควรแยกแยะระหว่างการถูกกล่าวหา กับการถูกพิพากษาว่ามีความผิด ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จอนนี่มือปราบเคยเป็นที่ชื่นชมอย่างมาก จากการไลฟ์สดจับผู้ร้าย และการพูดจาตรงไปตรงมา กล้าชนคนผิดทำให้เขามีแฟนคลับจำนวนไม่น้อย แต่การตกเป็นผู้ต้องหาในคดีรุกป่าทำให้ภาพลักษณ์นั้นถูกสั่นคลอนอย่างแรง และยิ่งภรรยาเกี่ยวข้องด้วย ก็ทำให้ประเด็นนี้ยิ่งเป็นที่สนใจ เพราะสังคมมักมองภาพครอบครัวเป็นเพกเดียวกันโพสต์ซึ้งของภรรยาในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการขอบคุณคนที่ให้กำลังใจแล้ว ดิฉันมองว่ามันยังเป็นกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อลดแรงปะทะจากสังคม เพราะเมื่อเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังลำบาก ต้องต่อสู้เพื่อครอบครัว ก็มีโอกาสที่กระแสเห็นใจจะเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์ กระแสสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา หากมีข้อมูลหรือหลักฐานใหม่ออกมา มีรายงานว่าหลังจากได้ประกันตัว ภรรยาของจอนนี่จะเดินหน้าช่วยสามีในการเตรียมเอกสารหลักฐาน เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงในศาล เธอบอกว่าจะใช้เวลานี้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ และถ้าหากทำผิดจริงก็พร้อมรับโทษตามกฎหมาย การพูดแบบนี้ทำให้หลายคนมองว่าอย่างน้อยก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบ ในมุมมองส่วนตัวของดิฉัน คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวในไทย บางครั้งเจตนาที่ดีอาจไปขัดกับกฎหมาย ว่าด้วยการใช้ที่ดินและป่าไม้ ซึ่งกฎหมายก็มีไว้เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ แต่หากกฎหมายไม่ยืดหยุ่นกับการพัฒนาที่มีประโยชน์ต่อชุมชน ก็อาจสร้างความขัดแย้งระหว่างภาครัฐกับประชาชนได้ ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่การสู้คดีของทั้งคู่ ว่าจะสามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ว่า พื้นที่ดังกล่าวสามารถใช้สร้างรีสอร์ทได้ตามกฎหมาย หรือมีข้อยกเว้นบางอย่าง อีกทั้งยังมีประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ถูกกล่าวหาว่า มีส่วนร่วมในการออกเอกสารต่างๆ ซึ่งถ้าข้อกล่าวหานี้พิสูจน์ได้ ก็จะทำให้คดีซับซ้อนและร้อนแรงขึ้นอีก ท้ายที่สุดดิฉันคิดว่าการที่ภรรยาของจอนนี่ออกมาโพสต์ซึ้งทันทีหลังได้ประกันตัว นอกจากจะเป็นการปลดปล่อยความอัดอั้น ก็เป็นการส่งสัญญาณถึงสังคมว่า เธอยังมีความหวัง และอยากให้คนรอบข้างเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของครอบครัวเธอ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นทางนี้ไม่ง่าย และคำพิพากษาสุดท้ายต่างหากที่จะเป็นตัวชี้ชะตาสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้ดิฉันอยากชวนให้เปิดใจฟังทั้งสองด้าน รอข้อเท็จจริงจากศาลและอย่าด่วนตัดสินใครเพียงจากกระแสในโซเชียลค่ะ เพราะทุกคดีมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ และบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่เรื่องทั้งหมดค่ะ